ฮัลโหลสวัสดีกันนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอพื้นสักทองอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เพราะว่าวันก่อนคือผิดพลาดไป รวมไม้ตะเคียนชุดนี้นะคะ เพราะว่าลุงทองเขามาจัดเรียงแบบเป็นพื้นไม้สักนิชาก็คือตะเคียนทองคือแบบดูๆแล้วแบบว่ามันค่อนข้างจะเหมือนสักมากๆนะคะ ลูกค้าเราก็เลยมองแบบ ก็คิดๆอยู่เหมือนกันทำไมดำๆนิดๆนะคะ แต่แต่ก็เลยคิดว่าเป็นสักนะคะ แต่ตอนนี้คือเป็นตะเคียนทองนะคะมาเช็คดูอีกทีนะคะ อ่าชุดนี้เป็นไม้สักนะคะ สักทองแล้วนะคะ พื้นสักทองนะคะ ชุดนี้จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า ตรงนี้จะมีอยู่สามสิบเจ็ดแผ่นนะคะ ลูกค้านะ มีตั้งแต่หน้าสิบยาวห้าศอกหกศอกสิบสองศอกไปจนถึงหน้าสิบเอ็ดนะคะ ลูกค้าหน้าสิบเอ็ดหน้าสิบสองยาวสิบศอกไปจนถึงสิบสี่ศอกเลยนะคะ ลูกค้าความยาวนะคะสำหรับความหนาของตรงนี้นะคะ ลูกค้านะ เราเอากันไปทีละตรงแล้วกันนะคะ ลูกค้า ความหนาก็มันต้องเฉลี่ยกันอยู่นะคะ ลูกค้า ก็สามเซนครึ่งนะคะ แล้วก็ก็มีสามเซนบ้างนะคะ ลูกค้าอย่างนี้นะคะสามเซนนะคะ ชุดนี้ก็คือยังไงก็ไม่ต่ำกว่าสามเซนแน่นอนนะคะ ลูกค้านะ ที่บางสุดนะคะ นี่นะคะ อืมนี่นะคะ อันนี้โอ้โหสามเซนอ่าสามเซนเหมือนกันนะคะ จะสามเซนกว่าๆด้วยซ้ำนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นตรงหน้าเก้านะคะ ลูกค้านะ ตรงหน้าเก้าก็ค่อนข้างจะหนาอยู่นะคะ เป็นบางตัวบางตัวก็หนาอยู่ที่สี่เซนเลยนะคะ ก็มีอยู่ตัวเดียวนี่แหละนะคะ ลูกค้าที่หนาสี่เซนนะคะ นอกนั้นก็จะหนาอยู่ที่นิ้วหนึ่งนิ้วกว่าๆนะคะ ลูกค้านะ นิ้วกว่าๆนะคะ ชุดนี้ก็จะมีบ้างนะคะ แล้วก็ปกติเลยก็จะหนาอยู่ที่สามเซนสามเซนครึ่งนะคะ ลูกค้านี่นะคะสามเซนครึ่งนะคะ หน้าเก้านะคะสามเซนครึ่งสามเซนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตรงหน้า หน้าสิบสามนะคะ หน้าสิบเอ็ดหน้าสิบเอ็ดอ่ายาวสามศอกนี่ชาแถมนะคะ ลูกค้า ก็จะมีหน้าแปดนี่นะคะ หน้าแปดเก้าศอกนะคะ ก็หนาอยู่นะคะ ลูกค้านะ อ่าแล้วก็มีหน้าสิบสามนะคะ หน้าสิบสามต่อมาจะเป็นหน้าสิบสามแล้วก็หน้าสิบสี่นะคะ ลูกค้า ยาวอ่าสามศอกนะคะ หน้าสิบสี่นะคะ หน้าสิบสามจะยาวแปดศอกเจ็ดศอกเลยนะคะ ก็ความหนาก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อนิ้วกว่าๆนะคะ ลูกค้านะสำหรับความหนานะคะ นี่นะคะจะอยู่อย่างนี้เลยนะคะ ทั้งหมดเลยจะมีอยู่สามตรงนะคะ ลูกค้า อันนี้ตรงที่หนึ่งเนาะ หน้าสิบสามสิบสี่นะคะ แล้วก็มีหน้าแปดอยู่สองตัวนะคะ เอ้ยสองแผ่นนะคะ แล้วก็มีหน้าเก้านะคะ ลูกค้า ตรงนี้นะคะ หน้าเก้านะคะ แล้วก็มีตรงนี้คือตรงที่สามนะคะ ตรงที่สามนะคะ ทั้งหมดเลยจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ยกนะคะ ลูกค้าสี่ยก อ่าสี่ยกนิดๆนะคะ ลูกค้า สี่จุดศูนย์เจ็ดหก นะคะ ลูกค้า คือสี่ยก นิดๆนะคะ ทั้งหมดเลยจะมีอยู่ทั้งหมดคือหกสิบสองแผ่นนะคะ ลูกค้า หกสิบสองแผ่น นะคะแล้วนิชาแถมไปสองแผ่นสำหรับ ชุดนี้คือแถม สิบเอ็ดจุดสาม ไอ้สิบเอ็ดคูณสาม หนึ่งแผ่นแล้วก็ สิบคูณแปด ตัวนี้หนึ่งแผ่นนะคะ คือแถมไปนะคะ เพราะตัวนี้จะเป็นไม้ที่แบบว่าอ่าเข้าหัวเสานะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ ก็จะแถมไปนะคะ อ่าทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นเงินอยู่ที่แสนสอง สองพัน สองร้อย นะคะ ลูกค้าทั้งหมดเลยชุดนี้นะคะแสนสองนะคะ แสนสองสองพันกว่าบาทนะคะ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวนิชามาจัดโปรให้อีกรอบหนึ่งเลยนะคะ ให้เหลืออยู่ที่แสนสองถ้วนๆเลยอะ มานะคะ มาจัดโปรกันอยู่ที่แสนสองถ้วนๆนะคะ กับ รายการสี่ยกกว่าๆนะคะ ลูกค้าเท่ากับลูกค้าน่าจะตกอยู่ที่ยกละ สองหมื่นเก้านิดๆนะคะ ลูกค้าไม่ถึงสามหมื่นนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ตกยกละสองหมื่นเก้านิดๆนะคะ จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ ลูกค้า ไม้สามตรงนะคะหนึ่งหนึ่งตรงแรก ตรงสองนะคะ เรามาตรงสามตรงนี้นะคะ ลูกค้านะสามตรงนะคะ อ่า ชุดนี้จะปูพื้นที่ได้อยู่ที่อ่า ตีว่าสี่ยกนะลูกค้าเนาะ ก็ประมาณ อ่า หกสิบห้านะคะ ลูกค้าปูพื้นที่ได้ประมาณหกสิบห้าตารางเมตรนะคะ สี่ยกกว่าๆคือหก หกสิบห้าตารางเมตรในการปูพื้นที่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใด มีพื้นที่ตรงกับ ชุดนี้ก็จัดได้นะคะ ลูกค้าเพราะว่าหน้าหน้าเขาจะไล่กันเลยนะคะ หน้าแปดหน้าเก้าหน้าสิบหน้าสิบเอ็ดถึงหน้าสิบสองนะคะ หน้าเขาจะไล่กันไป แล้วก็มีหน้า สิบสองแล้วสิบสามสิบสี่อย่างเงี้ยนะคะ ไล่กันไปเลยนะคะ ลูกค้านะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับชุดนี้นะคะ อ่า จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะอ่าอยากได้รายการก็ทักนิชามาได้ทางเฟซนะคะ นิชาค้าไม้หรือว่าเพจนิชาค้าไม้ แล้วก็ ไลน์นะคะ ลูกค้า ไลน์ก็ เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ได้เลยนะคะ แอดเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ